วันนี้นะคะมาเอาใจนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่ต้องการรถ 5 ประตู เน็ตมีรถคันนี้คือสวยมากๆ มารีวิวให้คุณลูกค้าดูนะคะ Toyota Yaris นะคะใครที่กำลังมองหารถโฉมนี้อยู่นะคะโฉมนี้เป็นโฉมที่ยอดขายดีมากๆนะคะรุ่นนี้เป็นรุ่น 1.5e ปี 2015 นะคะคันนี้สวยมากๆนะคะคันนี้เป็นรถเจ้าของมือเดียวนะคะอ๋อมีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาชมพร้อมๆกันนะคะด้านหน้ากระจังหน้านะคะเป็นสีเทาเมทัลลิกนะคะด้านหน้านี่ไฟโปรเจคเตอร์นะคะนี่ส่องสว่างแล้วก็ด้านล่างมีไฟตัดหมอกรอบโครเมียมให้ด้วยครับผมคันนี้ก็มีสเกิร์ตรอบคันแต่งมาพร้อมเรียบร้อยไม่ต้องไปตกแต่งอะไรเพิ่มเติมแล้วมันมีครบแล้วนะคะคันนี้มาพร้อมกับล้อแม็กขอบ15 นิ้วเป็นไงล่ะคะโอ้โหสวยมากนะคะคันนี้แต่งอย่างหล่อเลยแล้วนะแล้วก็มีเขาเรียกอะไรที่ เบรกดิสเบรกเป็นสีสันซอยข่อยแน่ <laughs> อ่ะก็มาด้านข้างค่ะคิ้วกันศาสตร์ประตูพร้อมเรียบร้อยนี่ด้านล่างมีกันรอยให้ด้วยนี่ค่ะมีกันรอยนะคะมือจับเบ้ามือจับประตูแบบโครเมียมด้วยนะคะกันรอยด้วย อ่ะเดี๋ยวมาชมด้านหลังพร้อมๆกันนะคะด้านหลังก็มีสปอยเลอร์พร้อมนะคะเดี๋ยวเปิดให้ดูนะนี่คันนี้เป็นรถยนต์5ประตูเป็นไงล่ะ มาดูข้างในนะคะนี่อุปกรณ์ต่างๆนะคะยังครบชุดนะคะถาดรองทุกอย่างครบชุดเด้อขอบอกคันนี้คุ้มมากๆนะคะด้านในเป็นเบาะหนังนะคะสามารถพับได้ด้วยนะคะคันนี้เดี๋ยวไปชมข้างในพร้อมๆกันนะคะ นี่เดี๋ยวจะสตาร์ทให้ดูนะคะโหข้างในคือสวยมากนะ คันนี้นะคะข้างในมีพรมยางรองพื้นเห็นไหมเอ่ยรู้สึกว่าจะมืดมืดนิดนึงเดี๋ยวเปิดกระจกให้นี่ พรมยางรองพื้นลายกระดุมพร้อมเรียบร้อยนะคะไม่ต้องไปตกแต่งอะไรเพิ่มเติมเลยนะคะเบาะเป็นเบาะหนังสีดำเดินด้ายแดงให้ด้วยโอ้โหคุ้มมากๆบอกเลยและที่สำคัญคันนี้นะคะ เห็นไหม เป็นไง <laughs> แอร์เย็นเพลงเพราะนะเพราะจริงเพราะอะไรถึงดังมาตอนนี้ตกใจหมดโถ คันนี้นะคะมีหน้าจอสัมผัสทัชสกรีนนะคะนี่ อันนี้ติดตั้งมาเพิ่มนะ เจ้าของเดิมติดตั้งมานะคะปกติแล้วรุ่นนี้จะไม่มีนะคะอย่างที่บอกนะคะเนทรีวิวคันไหนคือคุ้มมากบอกเลยคันนี้เลขไมล์นะคะไมล์แท้ๆเลย 47,000 กว่ากิโลเมตร นี่ อันนี้ไมล์แท้ๆเลยนะคะเรือนไมล์ แบบนี้เลยนะคะปรับกระจกไฟฟ้าแอร์เย็นฉ่ำนี่เปิดแรงไม่ได้เดี๋ยวขนตาหลุด <laughs> โอเค เดี๋ยวไปฟังราคากันดีกว่านะคะคุณผู้ชมมา ค่ะสำหรับ Toyota Yaris คันนี้นะคะ 1.5e ปี 2015 คันนี้นะคะ ราคาเราขายอยู่ที่ 449,000 บาทนะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะเนทจัดโปรให้สำหรับลูกค้าที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะ จองมา 10,000 นะคะ แลก 50,000 บาทนะคะสำหรับใครที่ต้องการนะคะ 50,000 เอาเงินกลับบ้านได้ด้วยค่ะ คันนี้ก็ผ่อนอยู่ที่ 8,000 กว่าบาท แต่ว่าถ้าใครไม่เอาเงินกลับบ้านจะมาเป็นเงินดาวก็ได้นะคะคันนี้ผ่อนเริ่มต้นเหลือเพียงแค่ 7,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ และที่สำคัญเท่านั้นยังไม่พอนะคะ ยังได้รับทองคำอีก 1 สลึงด้วยนะคะใครที่จองมารีบจองมาเลยนะคะ หรือติดต่อมาได้หาเนทได้เลยนะคะ ที่เบอร์ด้านล่างนะคะ 092-247-4625 นะคะ อย่าลืมนะ รถสวยถูกใจไกลแค่ไหนก็คุ้มนะคะ เลือกคุณภาพ เลือกความคุ้มค่า เลือกสามเหลี่ยมออโต้ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย